นิยายเสียงเรื่องเทวิกาที่แปลว่าเทพธิดา บทที่15พ่อบุญทุ่ม วิสารคุณบอกเทวิกาแล้วใช่ไหมว่าให้เขากลับบ้านได้ ครับผม คุณเทวิกาขอติดรถทิมกับระพีออกมาซื้อของใช้ ให้ช่วยแวะส่งที่สนามบิน และกลับวันอาทิตย์ครับ อ๋อ คุณเทวิกาขอแวะที่บ้านสวนของเธอขออนุญาตคุณเมคินเอารถมอเตอร์ไซค์ของเธอไปใช้ที่ไร่ด้วยครับ เห็นว่าเพิ่งซื้อตอนที่มาอยู่ที่ไร่ จอดไว้เฉยๆเสียดายไม่มีคนใช้ ทำไมเขาจะไม่รู้ว่าเด็กนั่นไม่อยากวุ่นวายกับที่บ้านของเขา เทวิกาจะเอารถไว้ใช้เวลาที่เธอกลับบ้าน จะได้ไม่ต้องกวนคนขับรถให้ไปรับไปส่ง พอนึกถึงหน้าสวยนั่น เขาก็รู้สึกผิดที่บางทีก็ทำเกินไป เทวิกาเป็นคนใจแข็งหนักแน่นไม่ค่อยกลัวอะไร ไม่ยอมอะไรดีๆสักอย่าง ต้องให้เป็นเรื่องตลอด เขาไม่เถียงว่าเด็กนั่นทำงานเก่งเทวิกาทำงานเรียบร้อยรอบคอบ บางทียังเตือนเขาได้ซ้ำกับบางเรื่อง เลือกที่จะเตือนทางอ้อมไม่เตือนตรงๆ ก็ชอบสไตล์การทำงานของเทวิกา เมคินหยุดนิ่งกับความคิดของตัวเอง เขาคงทำงานเยอะไป คนทำงานดีมากกว่าเด็กนั่นออกเยอะแยะ คุณช่วยส่งเบอร์เทวิกาให้ผมหน่อย แล้วคุณก็บินกลับได้เลย คิดถึงครอบครัวแล้วใช่ไหม ครับ นี่ครับเบอร์โทร ป่านนี้คุณเทวิกาคงถึงคอนโดแล้ว งั้นผมลาเลยนะครับ วิสารดีใจเขาติดตามเจ้านายมาหลายวัน คิดถึงครอบครัว ลูกคนเล็กเขากำลังน่ารัก เขาโทรหาทางบ้านทุกคืน เมคิน มองตามหลังวิสารไปเงียบๆเขาเห็นใจ วิสารโทรหาครอบครัวบ่อยๆ ดูเขาไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ เขาเข้าใจว่าคงคิดถึงเมียและลูก ธรรมดา เมคินบันทึกเบอร์โทรของเทวิกาไว้ในโทรศัพท์ คืนนี้เขาค้างที่กรุงเทพ วันมะรืนเขาต้องบินไปหาดใหญ่ วิสารไม่อยู่แล้ว ก็ต้องเป็นเด็กนั่น ต้องไปทำงานกับเขา พอดีเทวิกาไม่ต้องกลับไร่ บินไปทำงานพร้อมเขาเลย เขาลังเล อะไรทำให้เขาลังเล เด็กนั่นก็เป็นพนักงานของเขา ไม่ได้พิเศษอะไรสักหน่อย เทวิกากำลัง เตรียมตัว เดินทางไปที่สนามบิน เพื่อกลับไร่ธาราธรณี ขณะที่กำลังลงจากคอนโด หญิงสาวมองซ้ายขวาและรอบๆกลัวว่าจะมีคนสะกดรอยตาม เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เบอร์แปลกๆ เทวิกา ตัดสินใจรับสาย สวัสดีค่ะ เจ้านายเธอนั่นเอง ได้ค่ะ ดิฉันไปเองก็ได้ ไม่ไกลมากนัก แถวนั้นรถไม่ค่อยติด สวัสดีค่ะ หญิงสาวถอนหายใจเบาๆ มันคืองาน เธอต้องคิดแบบนี้ ไม่ถึงชั่วโมง เทวิกาก็เดินทางมาถึงโรงแรมธาราธรณี ทำไมมันใหญ่อลังการขนาดนี้ เธอเคยมาพบลูกค้าที่นี่หลายครั้ง ยังแอบคิดว่าตกแต่งได้สวยมาก ไม่คิดว่าจะได้มาทำงาน กับ เจ้าของโรงแรมนี่ ด้วยความที่เคยมาแล้วทำให้มาไม่ยากนัก หญิงสาวเข้าไปติดต่อที่ประชาสัมพันธ์ ไม่นานก็มีผู้จัดการโรงแรมมาพาเธอไปพบเขาที่ห้องรับรอง สวัสดีค่ะ เทวิกายกมือไหว้ทักทายเขา ดีที่เขายังรับไหว้เธอ มองหน้าเขาไม่สนิทใจนัก แต่ปกติเธอก็ไม่ค่อยกล้ามองเขาอยู่แล้ว เมกินตกใจไม่น้อย เทวิกาตัดผมซอยสั้น เรียกว่าสั้นมาก จากคนที่เคยผมยาวสวยและหนามาก ผมเทวิกายาวเกือบถึงเอว แต่ตอนนี้ กลับตัดสั้น แต่ก็ยังสวยเหมือนเดิม ยิ่งตัดผมสั้น ยิ่งเห็นหน้าชัด มองเผินๆอาจเหมือนทอม แต่สมัยนี้สาวๆเขาก็ตัดผมสั้นกันทั้งนั้น ไม่แปลก แต่มันทำให้เขารู้สึกไม่ดี หญิงสาวใส่ชุดเดรสสีม่วงคอเชิ้ตแขนสั้น ติดกระดุมถึงคอ ยาวเกือบถึงตะตุ่ม เรียกรถให้ผมด้วย ผมจะออกไปธุระข้างนอก และช่วยเปิดห้องให้คุณเทวิกาหนึ่งห้อง เราจะพักกันที่นี่หนึ่งคืน พรุ่งนี้ผมจะบินไปหาดใหญ่ จองตั๋วเครื่องบินให้ผมกับเลขาด้วย เมคินสั่งผู้จัดการโรงแรมทันที ที่เขาพาเทวิกาเข้ามาพบในห้อง มานั่งนี่ แล้วดูเอกสารที่จะคุยงานพรุ่งนี้ให้ฉันด้วย กินอะไรมาหรือยัง กินข้าวกลางวันมาแล้วค่ะ หญิงสาวรับเอกสารมาจากมือเขา เธอนั่งอ่านรายละเอียดงานใกล้ๆ กับที่เขานั่งอยู่ เมคินลอบมองคนที่นั่งข้างๆ เทวิกาใส่ชุดสีม่วงสด ทำให้ผิวที่ขาวยิ่งผ่อง ได้กลิ่นแป้งเด็ก ผมที่ตัดสั้นนั่น เผยให้เห็นหน้าชัด ใบหูขาวสะอาด แก้มขาวนวล ไม่ต้องแต่งหน้าก็เด่น เพราะหน้าสวย คิ้วเข้ม ตาสวย เวลายิ้มยิ่งสวย แต่เสียทีไม่ค่อยยิ้ม ก็ไม่แน่ กับคนอื่นเด็กนี่อาจจะยิ้มบ่อยๆก็ได้ เรียบร้อยแล้วค่ะ ดิฉันขอไปดูเสื้อผ้าที่ห้างใกล้ๆนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้เตรียมชุดมาเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะได้เดินทางไกล เมคินลุกขึ้นยืน ลุกสิ จะไปซื้อของไม่ใช่เหรอ แล้วเขาก็เดินนำหน้าเธอออกไป เทวิกาจำต้องลุกเดินตามเขาออกไปแบบงงๆ แล้วก็ไม่บอกว่าจะไปด้วย ไม่พูดแล้วใครจะรู้ได้ โรงแรมของเขาทำเลดีจริงๆ เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงห้างดังแล้ว เขาเดินนำหน้าเธอไปที่ร้านขายเสื้อผ้า หวังว่าเขาจะไม่เลือกชุดให้เธออีกนะ คราวที่แล้วยังใส่ไม่หมดเลย เธอคิดว่ามันเกินความจำเป็น ฉันหวังว่าเธอจะไม่ปฏิเสธฉันอีกนะ เขาหันกลับมาหาคนที่เดินตาม โชคไม่เข้าข้างเทวิกา เธอทำได้เพียงเดินตาม และเป็นแบบให้เขาเท่านั้น นอกนั้นเขาเลือกให้เธอเองทุกอย่าง หญิงสาวมองกระโปรงสั้นที่เขาเลือกให้ แบบมันก็เป็นชุดทำงานนั่นแหละ เธอไม่เถียง แต่ความสั้นนี่มันเกินไป หญิงสาวไม่ค่อยใส่กระโปรงสั้นนัก เธอรู้ตัวว่าขาสวย ไม่ได้ยกยอตัวเอง หลายคนบอก นั่นยิ่งทำให้หญิงสาวไม่อยากโชว์ รู้ว่าเวลาใส่เสื้อผ้าแบบเปิดเผยเนื้อตัว หลายคนชอบมอง บางคนก็มองแบบชื่นชม บางคนก็มองแบบอิจฉา บางคนก็มองแบบน่าเกลียดมากๆ ยิ่งพวกลูกค้าผู้ชายที่เธอเคยเจอ นั่นยิ่งแย่ สมัยที่ทำงานที่เก่า ใน1สัปดาห์เธอต้องใส่กระโปรงสั้น1วัน เป็นกฎระเบียบของที่ทำงาน ที่ทุกคนจะต้องมีกระโปรงสั้นอย่างน้อย1ตัว เทวิกาเลือกตัดแบบสั้นเหนือเข่า ขนาดนั้นก็ยังไม่วายเกิดปัญหา ยิ่งนายถาวรนั่นเลือกที่จะเข้ามาดูงานวันที่ต้องใส่กระโปรงสั้น บางคนอาจไม่คิดมาก แต่เธอคิด ไม่อยากให้ใครมาเห็นเนื้อหนังมังสาของเธอมากนัก เธอห่วงร่างกายของตัวเอง ต้องลองด้วยเหรอคะ เทวิกาหันหน้ามามองเขา เมื่อพนักงานขายเชิญเธอไปที่ห้องลองชุด ก็จะได้รู้ไงว่าเธอต้องการแบบไหน ใส่ได้พอดีไหม เดี๋ยวซื้อไปแล้วใส่ไม่ได้อีก เสียเวลามาเปลี่ยน ตามนั้นแหละ เทวิกาลองเกือบทุกชุดที่เขาเลือกให้ เธอไม่อยากมีปัญหากับเขา ถ้าตามใจเขา แล้วบรรยากาศการทำงานของเธออาจราบรื่น จะได้หมดสัญญาเร็วๆ คิดเงินมาเลยนะครับ ทุกชุดที่ลอง เมคินบอกพนักงาน เทวิกานั่งมองพนักงานที่พับเสื้อผ้าใส่ถุง ด้วยใบหน้าที่ไม่ค่อยปลื้มใจนัก เธอไม่ได้เลือกเองเลยสักชุด สวย แพง ดูดี แต่ไม่เหมาะกับเธอเลย เธอไม่ชอบความหรูหรา มันไม่เหมาะกับฐานะ ดูเกินตัว เขาจ่ายเงินเรียบร้อย หญิงสาวหิ้วถุงทั้งหมดเดินตามหลังเขา ยังไม่หมด เขาแวะไปที่ร้านรองเท้า ส้นสูงอีกแล้ว เทวิกาเบื่อรองเท้าส้นสูงมาก ที่ทำงานเก่า บังคับพนักงานทุกคนต้องใส่ส้นสูง เธอสูงอยู่แล้ว รองเท้าส้นสูง2 นิ้วก็ยังดูสูง เทวิกาสูง 175 เซนติเมตร ทำไมเขาจะไม่รู้ว่าเทวิกาไม่พอใจนัก กับการที่เขาซื้อเสื้อผ้าให้ เขาเพิ่งเคยเจอผู้หญิงที่ไม่ชอบเสื้อผ้าแบรนด์เนม ไม่ชอบกระเป๋า ไม่ชอบรองเท้า และรู้อีกว่าหญิงสาวไม่อยากมีปัญหากับเขา ก็ดีที่รู้จักวางตัว เขาก็ไม่ชอบนักหรอกที่จะมาขัดใจเขาตลอดเวลา ยิ่งไม่อยากได้เขายิ่งอยากจะให้ หมั่นไส้ ให้เป็นแบบนี้ตลอดไปเถอะ อย่าดีแตกแล้วกัน ทั้งสองคนกลับถึงโรงแรม ตามเคย เขาส่งผ้าที่ซื้อมาทั้งหมดซัก ไม่เกิน2 ชั่วโมงทุกอย่างก็เรียบร้อย ดิฉันขอตัวกลับห้องก่อนนะคะ เทวิกาขอตัวเมื่อกินข้าวเย็นเสร็จเรียบร้อย เธอรีบกลับห้องเมื่อเขาพยักหน้าอนุญาต เธออยากโทรหาแม่ ไม่สบายใจนัก แม่เล่าให้เธอฟังว่ามีคนโทรหาเป็นเบอร์แปลกๆ พอรับแล้วก็ไม่พูด โทรหลายครั้ง เหมือนมาก่อกวน นี่อีกเรื่อง เด็กนี่ไม่ชอบคนเยอะ น่าจะเป็นคนไม่ชอบเที่ยวกลางคืน ดูจากที่ไปอยู่ไร่เขา บางคนนี่อยู่ไม่ได้เลย เพราะความเงียบ แต่เทวิกาอยู่ได้ หญิงสาวอาบน้ำเลือกใส่ชุดนอนตัวที่เรียบร้อยที่สุด ที่เพิ่งซื้อมา แม่บ้านก็ทำงานเร็วดีจริงๆ ไม่ถึง2 ชั่วโมง เสื้อผ้าทุกชุดก็มาส่งที่ห้องของเธอ หญิงสาวขึ้นเตียงเตรียมตัวนอน แต่ก็ไม่ลืมโทรหาแม่ แม่คะ วิกายังไม่ได้กลับไร่นะคะ พอดีเจ้านายให้ไปทำงานด้วยที่หาดใหญ่ค่ะ ตอนนี้พักที่โรงแรมของเจ้านายค่ะแม่ แม่คะ ให้น้องดูโทรศัพท์ให้นะคะ เวลาที่คนโทรมา จะได้รู้ว่าเป็นเบอร์อันตราย ถ้าไม่ใช่คนรู้จักแม่ก็ไม่ต้องรับ ส่วนพวกอาหารเดี๋ยววิกาจัดการให้ แม่อยากได้อะไร แม่ไลน์มานะคะ วิกาจะสั่งให้เขาไปส่งให้ที่รปภ.ด้านในคอนโด แม่จะได้ไม่ต้องออกไปซื้อ ยังไม่ทันที่เทวิกาจะคุยกับนางทิวาพรจบ ประตูห้องก็ถูกเปิดเข้ามา หญิงสาวตกใจ รีบดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมตัว เขาส่งสัญญาณให้เธอคุยโทรศัพท์ต่อ ในมือเขาหอบเอกสารมาหลายแฟ้มเข้ามาด้วย คุยกับแม่ให้จบไม่ต้องรีบ เทวิกาตกใจไม่น้อย แต่ก็ยังคุยกับแม่ต่อ ไม่คิดว่าเขาจะถือวิสาสะเข้ามาโดยที่เธอไม่อนุญาต ถึงจะเป็นเจ้านายและเป็นเจ้าของโรงแรมก็เถอะ ค่ะแม่ วิกาบอกให้น้องทำให้ได้นะคะ หรือไม่งั้นแม่ก็ไม่ต้องรับสายใคร นอกจากวิกากับน้อง เรื่องที่ดินวิกาขอคิดดูอีกทีนะคะแม่ ยังไงเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะคะ งั้นวิกาไม่กวนแม่แล้ว อย่าลืมกินยาด้วยนะคะแม่ รักแม่ค่ะ อย่ามองหน้าฉันแบบนั้น ฉันเคาะประตูแล้ว เธอเปิดช้า ฉันเป็นห่วงว่าเธอจะเป็นอะไรไป มีงานมาให้ช่วยดูด้วย ฉันเลยใช้คีย์การ์ดสำรองเปิดเข้ามา เห็นเธอคุยโทรศัพท์อยู่ก็สบายใจ ไม่ต้องคิดมาก มาช่วยฉันทำงาน ฉันต้องใช้พรุ่งนี้ เดี๋ยวไม่ทัน เขาพูดซะยาวขนาดนั้น จะทำยังไงล่ะเทวิกา คืนนี้เธอทะลึ่งใส่ชุดนอนที่เขาซื้อให้ด้วย ก็เธอไม่มีชุดนอนกางเกงนี่นา ทำไมเขาจะไม่รู้ว่าเทวิกาเขินที่จะลุกมาช่วยงานเขา ภาพที่หญิงสาวเอาผ้าห่มผืนใหญ่มาคลุมทั้งตัว เหลือแค่ส่วนคอที่โผล่ออกมานั่น ทำให้เขานึกขำ กับหน้าตาที่ตื่นกลัวนั่นอีก ทำไมมันทำให้ใจเขาเต้นแบบผิดปกติ เทวิกาอาศัยช่วงที่เขาก้มหน้าก้มตาดูเอกสารในแฟ้ม รีบวิ่งลงจากเตียง โดยมีผ้าห่มคลุมตัวไปด้วย เปิดตู้หยิบเสื้อคลุมของโรงแรม มาสวมทับชุดนอนที่บางเบานั่นทันที รีบมัดเชือกให้แน่นหนาและเรียบร้อยที่สุด ดีที่เสื้อคลุมสีขาวตัวใหญ่เป็นผ้าที่หนา เทวิกาพับผ้าห่มมาวางไว้บนเตียง แล้วเข้าไปนั่งที่เก้าอี้ตรงข้ามกับเขา บนโต๊ะมีแฟ้มเอกสารวางอยู่ หญิงสาวเปิดไฟสว่างทั้งห้อง เพราะก่อนหน้านั้นเธอเปิดแค่โคมไฟหัวเตียง ตั้งใจว่าคุยกับแม่แล้วจะนอนเลย หญิงสาวตรวจเอกสารในแฟ้มที่เขาจะต้องเซ็น คัดที่ถูกต้องให้เขาเซ็น ส่วนที่ต้องแก้ไขแยกออกไปอีกแฟ้มรุมกันไว้ ในความรีบ เทวิกาก็ละเอียดมาก แน่นอน คนที่รอเซ็นเอกสาร มองหญิงสาวไม่วางตา หน้ามองไปหมดทุกอย่าง เด็กนี่ไม่มีวี่แววว่าจะยั่วยวนเขาเลย ความเขินอายที่เห็นก็แค่แวบเดียว พอเห็นงานก็ตั้งใจทำ รีบแต่ละเอียด ทำเร็วด้วย เรียบร้อยแล้วค่ะ พวกนี้คุณเมคินเซ็นได้หมดเลย แต่แฟ้มนี้มีแก้นิดหน่อย รู้สึกว่าราคาไม่ตรงกันนะคะ พวกอะไร ยอดจ่ายตามใบเสนอราคา คนละบริษัทกัน และไม่ตรงกับยอดเช็คที่จะต้องจ่าย ส่วนแฟ้มนี้งบดุลผิด แฟ้มนี้ใบเสนอราคาไม่ตรงกับใบขออนุมัติ แล้วก็ชุดนี้ชื่อกับนามสกุลของคุณไม่ถูกค่ะ เทวิกาชี้จุดให้เขาเซ็น ดีที่เธอพกปากกา ดินสอ ยางลบไว้ในกระเป๋า บางทีคนเซ็นก็เซ็นไม่ค่อยถูกที่ เอกสารบางตัวก็เซ็นหลายที่มาก เอกสารพวกนี้เอาไว้ที่ห้องนี้ก่อนก็ได้ค่ะ พรุ่งนี้ดิฉันถือไปที่ห้องประชุมเอง คุณไปพักเถอะค่ะ เสร็จหมดแล้ว หญิงสาวจัดเรียงแฟ้มแยกกันไว้ คนที่หอบแฟ้มมาก็ไม่ขยับ และไม่มีทีท่าว่าจะลุกออกไปจากห้องเลย เทวิกาเงยหน้ามองเขา เหมือนจะถามว่ามีอะไรอีก ทำไมยังไม่ลุกและกลับห้องของตัวเอง ในเมื่องานก็เสร็จหมดแล้ว ก็ได้ ฉันฝากไว้ที่ห้องเธอแล้วกัน พรุ่งนี้อย่าลืมเอาไปด้วยล่ะ ค่ะ ดิฉันจะไม่ลืม เขาลุกไปแล้ว เทวิกาก็รีบเก็บแฟ้มวางเรียงกัน เดินตามเข้าไปปิดประตูและล็อก ทั้งลูกบิด ห่วงคล้อง กลอน ถอนหายใจอย่างโล่งอก ส่วนอีกคนที่เพิ่งเดินกลับไปห้องของตัวเอง ไม่ได้อยากกลับเร็วนัก เขานั่งมองเทวิกาทำงานเพลิน ชอบดูเวลาเด็กนั่นทำงาน ตั้งใจดี เขาก็หาเหตุผลมาอ้างได้ ชายหนุ่มขึ้นเตียงนอนแล้ว ก็ยังนึกถึงเด็กนั่น ในท่าที่เอาผ้าห่มทั้งผืนคลุมตัว อดขำไม่ได้ ไม่นานเขาก็หลับสนิท หลับไปด้วยรอยยิ้ม ซึ่งนานมากแล้วที่เขาไม่เคยยิ้มขำแบบนี้ โดยที่ตัวเองก็ไม่ทันได้สังเกต อาการที่เปลี่ยนไปของตัวเอง